สาธุ ขอให้ FC พลังเงียบที่ชมคลิปนี้ ผู้ที่มีดวง ผู้ที่จะได้เงินแสนเงินล้าน ขอให้ถูกแล้วกันนะครับ อ่ะ พร้อม ขอให้ทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนโชคดี เฮงเฮง รวยรวย พอเป็นแนวทางเด้อพี่น้อง พอเป็นแนวทางนะครับ พอเป็นแนวทางนะครับ โอม อุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋งเพียง โอม อุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋งเพียง โอม อุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋งเพียง ขอให้ FC ได้คืนไป ร้อยเท่า พันเท่า หมื่นเท่า ร้อยเท่า พันเท่า หมื่นเท่า ขอให้มีดวง ซื้อจั่งใดก็ถืกพี่น้อง สาธุ ขอให้มีโชคครับ ขอให้มีโชคครับ